วันนี้ผมมีมือถือ wiko Power U20 มาให้ผู้ชมดูกันนะครับ มือถือ wiko Power U20 เป็นมือถือไม่เกิน 3,000 บาท ให้ลูกเล็กๆเล่นสำหรับเล่นเกม Among Us PUBG ROV อย่างเงี้ยครับ จอที่ใหญ่ขนาด 6.8 นิ้ว ความละเอียด HD สำหรับคนที่ชอบมือถือจอใหญ่อะเห็นตัวหนังสือไม่ค่อยชัดแล้ว หรือเด็กๆที่แบบอยากเล่นเกมจอใหญ่ๆ แต่มันจะรู้สึกอึดอัดตรงที่แบบว่าปกติถ้าเราดู 1080p เนี่ยแล้วเรามาดูตัวเนี้ยมันจะเป็นได้แค่ 720p มันทำให้แบบว่าเฮ้ยทำไมภาพไม่คมเหมือนเดิม ทั้งที่จอมันก็ดูสวยอะส่วน UI ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับ Pure Android เป็นการใช้งานง่ายครับ ถ้าคุณเคยใช้ Android มาก่อนเนี่ยจะใช้ไม่ยากเลย สเปคภายในจะเป็น MediaTek Helio G35 RAM 3 GB ROM 32 เพียงพอสำหรับการใช้งานโซเชียลมีเดียใช้ตอบ LINE อ่าน Facebook ใช้อ่านข่าวเงี้ยครับ ตัว Wi-Fi อาจจะมีแค่ 2.4 ซึ่งจะขัดใจแบบสำหรับวัยรุ่นเนาะแบบเน็ตไม่เร็วอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้โลกมันก็จะเปลี่ยนไปใช้5 กิกอะและตัวนี้มัน 2.4 อยู่อะอย่างบ้านผมเนี่ยผมก็จะมี 2.4 แค่เสาเดียวแล้วที่เหลือแต่ผมจะเปลี่ยนเป็น5กิกหมดแล้วเพราะว่ามันได้ครอบคลุมทั้งบ้านจะได้ไวเท่ากันทั้งบ้านเนี่ยตัวนี้ผมก็ใช้ได้แค่ข้างล่างข้างบนที่เป็น5กิกเนี่ยผมก็ใช้ไม่ได้หรือใช้ได้แต่ก็ช้า
เพราะฉะนั้นเรามาเข้าแอปพลิเคชัน Speed Test กันเลยดีกว่า ซึ่งอินเทอร์เน็ตที่เราใช้อยู่ณตอนนี้นะครับเป็นแพ็กเกจ 500-600 เมกมั้งทั้งฝั่งดาวน์โหลดและอัปโหลดนะครับ ตัวเลขที่เราได้ที่ย่านความถี่ 2.4 เนี่ยดาวน์โหลดอยู่ที่ประมาณ 22 เมก ฝั่งอัปโหลดเนี่ยอยู่ที่ประมาณแต่ 30 เมกนะครับจากตัวเลขที่วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจำเป็นจะต้องถ่ายโอนไฟล์ดาวน์โหลดไฟล์อะไรเยอะๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อย work นะครับ เพราะว่าความเร็วมันหายไปเยอะเลยทีเดียว แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ เล่นเกมดูหนังฟังเพลงอันนี้สบายๆชิลๆเลย
แบต 6,000 เนี่ยชาร์จมันแค่ 10 วัตต์ ที่ชาร์จ 10 วัตต์เนี่ยเพราะว่ามันเป็นพอร์ต micro USB จะรู้สึกว่า 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเนี่ยมันจะช้านิดนึง มันมี AI การจัดการแบตได้ดีมากครับ เสียบชาร์จไว้ตื่นเช้ามาผมก็เอาไปออกไปใช้ เรื่อง material เนี่ย พลาสติกครับตามราคา คือด้วยความที่มันทำมาให้มันบางโซเชียลมีเดียเนี่ยผมว่ามันมีความลื่นแบบเหมาะสมสำหรับเครื่องมันนะครับ ไม่ใช่ว่าเลื่อนไปแล้วจะติดขัดติดขัดเลื่อนหน้าฟีดเนี่ยถ้าปัดเร็วๆเงี้ยมันจะมีแบบหมุนๆโหลดๆหน่อย ด้วยความที่มันเหมือนกับตัว CPU ตัวเนี้ยมันดีไซน์มาเพื่อเล่นมัลติมีเดียหรือแบบเล่นโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะอย่างเงี้ยฮะ
ทดสอบการเล่นแอปพลิเคชัน Instagram กันหน่อยดีกว่านะครับ แอปนี้เนี่ยจะมีการโหลดรูปภาพค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เวลาเราเลื่อนฟีดไปเนี่ย ถ้าสเปคไม่ดีจริงๆ เฮ้ย มันจะไม่ลื่นตาแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมดูได้เลยนะ เวลาเขาโหลดรูปภาพถัดไปถัดไปถัดไปเนี่ย มันตอบสนองได้ดีเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นพวก IG Story จะเป็นอย่างไร มีการโหลดให้เห็นนิดหน่อยนะครับ ก็คือเป็นหน้าสีดำๆอยู่บางครั้ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปัดซ้ายปัดขวา โอ้ ชิลๆ สบายๆ เลยครับ เราลองทดสอบถ่าย IG Story ให้ดูหน่อยดีกว่านะว่าจะเป็นอย่างไร อ่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วมาดูกันครับ
Morning.
โอเคตอนนี้เราอยู่กับมือถือ wiko นะครับที่ถ่ายจากกล้องหลังมาทดสอบให้ดูว่า IG Story นั้นจะมีความคมชัดมากแค่ไหน frame rate จะ ไป สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ เสียงที่บันทึกเก็บเข้าไปใน IG Story เนี่ยมันไม่คมชัดและเสียงเบามากๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรแต่ซอฟต์แวร์ส่วนนี้เนี่ยในอนาคตมันปรับเปลี่ยนมันอัปเดตกันได้นะครับ แต่ณตอนนี้เองเนี่ยที่เราได้ทดสอบในวันถ่ายทำมันเป็นอย่างนี้นะครับ และในกรณีที่เราเนี่ยจับถือเครื่องโดยการเปลี่ยนมือข้างซ้ายเปลี่ยนมือข้างขวาเนี่ยมันได้ยินเสียงกึบกับกึบกับจากมือที่เราไปสัมผัสตัวเครื่องด้วยนะครับเขามีไมโครโฟนมาให้ตัวเดียวอยู่ที่ด้านล่างนะครับไม่ได้มีในส่วนของตัดเสียงรบกวน หรือระบบช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น ในส่วนของ frame rate นะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับไม่ได้ดูว่ามันกระตุกตามไม่ได้ดูว่ามันแบบติดๆขัดๆหรือว่ามีการแปลง frame rate ของเราให้มันด้อยลงไป แต่ว่าด้วยคุณภาพกล้องของเขาเนี่ยค่า frame rate มันมีอยู่แค่ 30 เฟรมเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถ่ายเนี่ยก็อาจจะมีบางคนที่ดูแล้วเวียนหัวอันนี้ก็เป็นได้นั่นเองนะครับ
อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าเหมาะสมกับเด็กๆหรือผู้ใหญ่เงี้ยครับก็คือกลุ่ม Google Assistant ครับจะมี Google Assistant ขึ้นมาแล้วก็พูดเปิด YouTube
กำลังเปิดยูทูบ
ผู้ใหญ่อยากตั้งเวลาตั้งนาฬิกาปลุก 7 โมงเช้า
เรียบร้อย ตั้งนาฬิกาปลุกไว้สำหรับพรุ่งนี้ เวลา 7 นาฬิกา
กล้องตัวนี้จะให้มา 3 ตัวแต่ไม่ใช่เลนส์ซูมเลนส์วายแบบค่ายอื่นนะครับตัวนี้จะเป็นกล้อง main เป็นกล้อง Depth of Field แล้วก็เป็นกล้อง AI กล้อง DOF เนี่ยมันก็ทำภาพหน้าชัดหลังเบลอส่วนกล้อง AI เนี่ยก็จะตรวจสอบว่าที่เราถ่ายเป็นอะไรคืออย่างเช่นถ่ายวิวเขาจะเร่งสีเร่งแสงอย่างเช่นเราถ่ายอาหารมันก็จะเร่งสีขึ้นมาอย่างเดียว
มันมีเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากเล่าให้ฟังนั่นก็คือเวลาเราถ่ายรูปมาปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ได้มีระบบแกลเลอรี่เป็นของตัวเองนะครับหากเราอยากจะดูรูปภาพที่เราเคยถ่ายเอาไว้ ไม่ว่าจะเปิดเข้ามาจาก Recent Photo ก็ตามนะครับมันจะเป็นการทำงานผ่านแอปพลิเคชัน Google Photo นะครับจะดูภาพเป็นอัลบั้มนี่เข้าที่ไอคอนรูปนี้นะครับแล้วเข้ามาในนี้เองเนี่ยมันจะเป็นรูปภาพที่อยู่ในเครื่องเรา และรูปภาพที่อยู่บน Cloud Service มัน sync เข้ากับ Account ของ Google นั่นเอง มันก็จะทำการอัพรูปพวกนี้โดยอัตโนมัติในภาพโหมดปกติเองเนี่ยที่ได้จากกล้อง normal ของเขาที่เขาให้มานั้น มีการเก็บแสงมีการเก็บสีได้ค่อนข้างสวยนะครับในส่วนของ contrast เนี่ยเมื่อเราปรับมาเป็นโหมดถ่ายภาพบุคคลเนี่ยตอนที่เราถ่ายเนี่ยเราจะตั้งค่าความเบลอหลังได้นะครับเราปรับแบบเบลอมากที่สุดเนี่ยมันก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่สำหรับการถ่ายภาพมุมกว้างๆนะครับในกรณีที่เราใช้ถ่ายสิ่งของเนี่ยโหมด Portrait ก็ยังสามารถทำงานได้นะครับไม่ใช่ว่าจะใช้สำหรับกับบุคคลเท่านั้นเราลองมาเปรียบเทียบนะครับหากเราใช้มือถือรุ่นนี้ในการถ่ายภาพโหมด Portrait แต่ว่าวัตถุของเรามีขนาดที่ใหญ่กว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยในส่วนของหน้ารถมอเตอร์ไซค์มีความชัดเจนในส่วนของท้ายรถมอเตอร์ไซค์ก็เบลอตามออกไปนะครับตามระยะชัดลึกชัดตื้นแม้แต่ในชิ้นส่วนเล็กๆของตัวรถนะครับความโค้งเว้าของเขาสามารถเก็บรายละเอียดออกมาได้ดีนะครับถ้าให้วัดเป็นคะแนน 100% เนี่ยความชัดลึกชัดตื้นที่แม่นยำประมาณสัก 80-85% ได้เลยนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของกล้องหน้านะครับมันจะมีความผิดแปลกไปเล็กน้อยก็คือกล้องหน้านี้เองจะไม่มีโหมดการถ่ายภาพบุคคลนะครับก็คือถ่ายภาพปกติกับโหมด HDR ได้แค่นั้นนะครับแต่มันจะทำให้โทนใบหน้าของเราเองเนี่ยมันจะหม่นมากขึ้นนะครับมันจะดูสีแปลกๆไปนิดนึงภาพมันจะดูคล้ำๆหมองๆอะไรประมาณนั้นนะเนาะถึงแม้ว่ากล้องรุ่นนี้จะไม่มีโหมดกลางคืนแยกออกมาให้เรากดเลือกนะครับแต่ในกรณีที่เราเปิด AI Camera หรือว่าฟังก์ชันกล้อง AI ของเขาเนี่ยถ้าเขา detect ได้ว่าตอนนั้นแสงมันน้อยหรือว่าถ่ายตอนกลางคืนจะมีการขึ้นโหมด Night มาให้โดยอัตโนมัติเรามีเวลาน้อยๆแล้วต้องการจะเปิดกล้องมาปุ๊บถ่ายปั๊บเนี่ยอาจจะไม่ค่อยตอบสนองได้ดีนะครับเพราะว่าเวลาให้กล้องมาคำนวณ AI อัตโนมัติเนี่ยมันจะต้องถือคาไว้ประมาณสัก 2-3 วินาทีนะครับซึ่งในขณะที่เราถ่ายภาพตอนกลางคืนเนี่ยเราก็ลองกดชัตเตอร์เล่นๆมาให้ดูนะครับว่าโหมดปกติกับโหมด Portrait ที่เป็นการเบลอหลังเนี่ยมันมีมิติมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นภาพตอนกลางคืนก็ตามซึ่งในโหมดนี้เองเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมต้องไปลองเล่นกันเอาเองนะครับแต่ภาพรวมๆแล้วเนี่ยคะแนนในเรื่องของกล้องผมให้สักประมาณ 7-8 แล้วกันในเรื่องของข้อจำกัดของโหมดการถ่ายทำของเขามันก็ยังพอมีอยู่นะครับ
โอเค ตอนนี้นะครับเราจะมาทดสอบกันที่วิดีโอความละเอียด 1080p 30 frame rate นั่นเองนะครับ เรื่องแรกเลยที่อยากจะพูดถึงนั่นก็คือระบบกันสั่นของวิดีโอจากมือถือรุ่นนี้นั้นไม่ได้มีมาให้นะครับ เวลาเราถือจับด้วยมือมือเดียวนะครับ โดยที่ไม่ผ่านอุปกรณ์ใดๆเนี่ย มันก็จะมีความสั่นไหวประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวเลือกระยะเลนส์นะครับ ตัวนี้ไม่สามารถจะปรับเปลี่ยนได้นะครับ หากว่าเราอยากจะซูมเป็นดิจิตอลได้เท่านั้นนะครับ ซึ่งความแตกต่างระหว่างมีเลนส์มาให้เฉพาะกับซูมดิจิตอลก็คงจะรู้กันเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการโฟกัสในกรณีที่เราอยากจะชูของขึ้นมาโชว์กันให้ดูเล็กน้อยแล้วกันนะ ว่ามันจะโฟกัสเร็วหรือเปล่าอ่ะมาลองกันดูครับ นี่ฮะยกของขึ้นมาโฟกัสฉุบฉับ ฉุบฉับฉุบฉับฉุบฉับ ฉุบฉับ ฉุบฉับโอ้โห เรามาอยู่ในบริเวณที่เป็นแสงเงาและถ้าเราเข้าไปถ่ายแบบนี้เลย การวัดแสงของเขาจะเป็นยังไง ปึ๊บแล้วลองหันไปดูด้านนอกโอ้แสงด้านนอกจะ burn out ไปเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นระบบการเฉลี่ยแสงนะ ซึ่งเราไม่สามารถจะไปตั้งค่าอะไรได้ โอเคเลยนะครับ ก็ในการวัดแสงนี่ทำได้ดีเลยเนาะโอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่วิดีโอความละเอียด 720p 30 เฟรมนะครับ เราอยู่ในบริเวณที่เป็นเงามืดพอดีเลยงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายให้ดูใกล้ๆว่าระบบวัดแสงจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็สว่างขึ้นมาแล้ว ถ่ายไปข้างนอก กลับมาที่เดิม ชึบ ชึบ ชึบโอ้โหการวัดแสงของเขาเนี่ยรวดเร็วเหมือนสักครู่นี้เลยนะครับที่เราได้ test กันใน 1080p 30 เฟรมหนึ่งเนี่ยแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราปรับลดความละเอียดมาแล้วแต่ยังไม่พบเจอนั่นก็คือในเรื่องของการใส่ระบบกันสั่นมาให้นะครับระบบโฟกัสกันบ้างดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราหาแสงสวยๆงามๆแบบนี้ ชูของขึ้นมาฟึบ ชึบ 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 ชึบรวดเร็วไม่มีการเปลี่ยนแปลงเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้คืองานวิดีโอจากกล้องหลังนะครับที่สามารถปรับตั้งค่าแล้วก็ถ่ายทำได้นั่นเองครับเอาละครับตอนนี้เราอยู่กันที่วิดีโอกล้องหน้าความละเอียด 1080p 30 เฟรมนะครับคุณผู้ชมทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับจะไม่ได้มีระบบกันสั่นมาให้นะครับในเรื่องของระบบโฟกัสกล้องหน้าจะมีหรือไม่ จุ๊บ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 ไม่มีนะครับก็เป็นระยะอนันต์เช่นเดิมหากใครเป็นสายรีวิวและใช้กล้องหน้าถ่ายเนี่ยก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่องนิดนึงนะครับส่วนในเรื่องการวัดแสงพามาดูกันนิดนึงฮะไปที่ด้านหลังของแสงแดดแล้วแบบนี้ โอ้เท่ากับว่าการวัดแสงของเขาเป็นรูปแบบเฉลี่ยภาพโดยรวมนะครับไม่ได้มีการล็อกแสงไว้ที่ใบหน้าเดี๋ยวเราจะปรับไปที่ resolution อันถัดไปสำหรับกล้องหน้านะครับนั่นก็คือ 720p 30 เฟรมไปดูกันครับโอเคเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราปรับมาที่ resolution สุดท้ายสำหรับกล้องหน้านะครับในเรื่องของระบบกันสั่นสำหรับความคมชัดเท่านี้ก็ไม่ได้มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของระบบวัดแสงเหมือนเดิมหรือเปล่า โอ้หน้ามืดกันอีกแล้วชุบชับชุบชับชุบชับโอ้โห <laughs> เดี๋ยวเราไปที่เรื่องถัดไปกันเลยดีกว่าครับ
ในส่วนของซอฟต์แวร์การแต่งรูปที่มือถือ wiko มีมาให้เนี่ยถือว่าเทพซ่าประมาณนึงเลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างสำหรับการถ่ายทำด้วยโหมดการเบลอหลังการถ่าย portrait หรือว่าการถ่ายบุคคลนะครับ เราเลือกที่เมนูแรกคำว่าเบลอเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปรับมาเป็น 0 ภาพทั้งภาพเนี่ยจะชัดเท่ากันทั้งหมด แต่หากเมื่อไหร่ที่เราปรับค่าเบลอเป็น 100 เนี่ยส่วนที่เราเอานิ้วไปจิ้มเนี่ยส่วนนั้นจะเป็นส่วนที่ชัดที่สุดนะครับและด้านหลังเนี่ยจะเบลอเอาออกไปหมดเลย ข้ามมาที่ Color Focus เลยดีกว่า สมมุติว่าผมอยากจะได้สีแดงสีเดียวที่อยู่ในรูปรูปนี้นะครับ เราแตะไปที่สีแดงแล้วปรับไปที่ 100ฮู้ค่อนข้างโอเคเลยนะ ถึงแม้ว่าการตัดสีของเขาจะไม่ได้เนียนนะครับ มันยังหลงเหลือสีอื่นมาด้วยเนี่ย แต่ว่าเพียงเท่านี้มันก็ทำให้รูปภาพของเรามันดูแปลกตาแล้วเห็นไหม ด้วยมือถือ wiko ราคาเท่านี้ โอ้โห บอกได้เลยว่ามีหลายจุดที่คุ้มมากๆครับ รุ่นนี้เนี่ยสามารถปลดล็อกด้วยใบหน้าได้ด้วยนะครับ เราจะต้องทำการสแกนใบหน้าแล้วนะครับ อ่ะ มาส่องเข้าหน้าตัวเอง ปลดล็อกได้จากการสแกนใบหน้าจริงหรือไม่ เดี๋ยวผมจะส่องเข้าหน้าของผมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดอันนี้1ทีเพื่อให้เข้าสู่หน้าจอของการ lock screen นะครับ แล้วก็ส่องเข้าหน้าเรา สิ่งที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือ เวลาเราจะล็อกหน้าจอเนี่ย ให้เรากดไอ้ตรงกลางของหน้าจอด้านล่าง2ทีชึบชึบ เพียงเท่านี้เนี่ยเขาก็จะล็อกหน้าจอ ซึ่งน่าจะเหมาะสำหรับใครก็แล้วแต่ที่เอามือถือเนี่ยไปติดเข้ากับมอเตอร์ไซค์หรือติดเข้ากับรถยนต์ในขณะขับขี่ แล้วไม่อยากจะกดปุ่มด้านข้าง เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้สะดวกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากจะปลดล็อกหน้าจอนะครับ คุณก็แค่เคาะเหมือนเดิม 2 ที่ตึ๊บๆตำแหน่งไหนก็ได้นะครับในหน้าจอของเรา แล้วมันก็จะเปิดหน้าจอขึ้นมาพร้อมให้ใช้งานแบบนี้เลย ซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่อยู่ใน wiko Feature ที่น่าสนใจ มันจะอยู่ในส่วนของ Gesture เหมือนกันเนี่ยแหละ ซึ่งวิธีการใช้งานของเขาเนี่ยหากเราต้องการเปิดกล้องแบบรวดเร็วในขณะที่ล็อกหน้าจออยู่ ให้เรากดปุ่มปลดล็อกด้านข้างเนี่ย3ครั้งนะครับ 1 2 3 เรียบร้อยครับ เข้าสู่กล้องได้โดยรวดเร็วมากๆนะครับ เราอาจจะต้องรอประมาณสัก 1 วินาทีนิดๆนะครับ เพราะว่ารอระบบมันทำงานเครื่องมันไม่ได้เร็วขนาดนั้น ซึ่งวิธีการนี้เองเนี่ยจะดีมากหากเราแบบว่ารีบๆที่จะถ่ายรูปอะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะมีเวลาอยู่เล็กน้อยนะครับ 1 2 3 ปาบเข้าให้แบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังนะครับ ในกรณีที่เปิดค้างไว้แล้วกดล็อกหน้าจอชึบ กดขึ้นมาใหม่ มันก็จะทำงานต่อจากโหมดเดิมที่เราทำการเปิดทิ้งไว้เลยทันทีสำหรับใครก็แล้วแต่นะครับที่มองว่าเมนูต่างๆนานาที่เรามาสาธิตให้ดูเนี่ยโหมันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดอาจจะหายากอาจจะหาไม่ค่อยเจอเนี่ยในส่วนของ Simple Mode นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดโหมดนี้ให้ดูนะครับกดเข้าไป1ทีจะเห็นได้เลยว่าการแสดงผลของมือถือนั้นมีการเปลี่ยนไปมีการเรียบเรียงแบบใหม่นะครับวิธีการเข้ารายชื่อแอปพลิเคชันเนี่ยก็มีการเรียบเรียงแบบใหม่ให้มันใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการปรับ notch ด้านบนที่เป็นทรงหยดน้ำเนี่ยให้เป็นคุณลักษณะเป็นแถบถมดำได้ด้วยนะครับจะมองเห็นได้ง่ายมากขึ้นนะครับแบบเดิมจะเป็นแบบนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันกลืนกันไปนะครับแล้วก็ไอ้ตรงสีดำๆเนี่ยมันดูแบบว่าแปลกแยกออกจากหน้าจอปกติใครชอบแบบไหนมาปรับตั้งค่าได้จากตรงนี้เลยครับ สำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับหากใครกำลังหาข้อมูลอยู่ว่าวิธีการแคปหน้าจอหรือว่าบันทึกภาพนิ่งของหน้าจอเนี่ยทำอย่างไรได้บ้างนะครับโดยปกติแล้วเราคงจะกดเป็น Volume Down แล้วก็ Power พร้อมๆกันชึบแต่ว่าสำหรับ wiko รุ่นนี้เองเนี่ยเมื่อเรากดปุ่มนี้พร้อมกันไม่มีฟีเจอร์ใดทำงานนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้เป็นฟังก์ชันการแคปหน้าจอไว้ด้วยวิธีง่ายๆเนี่ยเขาก็มีให้เปิดคุณลักษณะนี้ด้วยก็คือการลากนิ้ว3นิ้วพร้อมๆกันนะครับเราลองเปิดดูแล้วลองแคปหน้าจอนะครับว่าสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่าชึบ นี่เห็นไหมครับว่าหากใครต้องการจะใช้ฟีเจอร์นี้เองเนี่ยมันง่ายมากๆเลยยังสามารถที่จะแคปหน้าจอแบบ Full Page หรือว่าการแคปแบบขนาดแนวยาวๆได้ด้วยนะครับโดยที่เราเลือก Full Page ไป1ครั้งเขาจะทำการเลื่อนเมนูด้วยตัวของเขาเองนะครับฟีเจอร์นี้เองเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะแคปหน้าจอในเว็บไซต์ในหน้าอ่านบทความในหน้าแฟนเพจ Facebook ในหน้า Instagram อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ด้วยความที่แรมมัน3กิกอะการเล่นเกมแต่ที่ผมเล่นคือปรับต่ำสุดแต่ที่ 30 เฟรมนะ ไม่ได้ 60 เฟรม ไม่เจอจังหวะกระตุกเลย แต่มี PUBG คือเจอจังหวะกระตุกช่วงที่เราสะบัดหันไป หาคนที่เราจะยิงคือช่วงสะบัดแบบสะบัดแรงๆพึบอย่างเงี้ยมันภาพมันจะล้มๆหน่อยครับว่ามันจะกระตุกอะครับ frame rate ตกแน่ๆแต่มันก็จะมีความโหลดช้าความอะไรเงี้ยผมยังเล่น PUBG เนี่ยกินไก่แบบ2ตาติดเงี้ยมันก็จะใช้เวลาเกมหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะแบตมันลดไปประมาณ 4% เอง2ตานะไม่เจอแบบว่าเล่นเกมนานๆแล้วเครื่องร้อนเราใช้ตัวกราฟิกน้อยมันกินไฟน้อยด้วยแล้วมันก็กินทรัพยากรตัวเครื่องน้อย
โอเคเรามาเริ่มจากเกม PUBG Mobile กันเลยดีกว่านะครับ เรื่องแรกเลยที่คงจะต้องพูดไว้นะครับ ไม่ว่าจะเข้าเกมไหนก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีอาการโหลดนานอย่างเล็กน้อยนะครับ หรือบางครั้งในการเข้าเกมเนี่ยมันจะขึ้นหน้าจอดำเราอาจจะต้องทำการเข้าเกมนั้นๆใหม่นะครับ โดยการที่ปิดแอปไปก่อนแล้วก็เรียกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งปัญหานี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดจากอะไรนะครับ ถ้าให้แน่ๆเนี่ยเราควรจะเคลียร์แรมอยู่บ่อยๆ ในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกของเกมนี้นะครับ หากเราเลือกเป็นแบบ smooth เราจะเลือก frame rate ได้ในระดับ low กับ medium นะครับ หากเราเลือกเป็นแบบสมดุลหรือว่า balance เนี่ย frame rate ก็จะตั้งเป็นแบบ low กับ medium ได้เช่นเดียวกันนะครับ หากเราเลือกกราฟิกเป็น HD รุ่นนี้ยังไม่รองรับนะครับ รวมถึง HDR ขึ้นไปเนี่ยไม่มีอันไหนรองรับเลยนะครับสำหรับการทดสอบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าเป็นกราฟิก smooth แล้วก็ frame rate low ดูก่อนละกันนะครับณขณะการรอการเข้าเกมนะครับ เราจะมาดูในส่วนของการปรับเปลี่ยนมุมมองหันซ้ายหันขวาดูนิดนึงนะครับ โอ้โห ภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้ลื่นไหลมากพอที่จะทำให้เราเนี่ยเล่นได้อย่างชิลๆสบายนะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ประติดประต่อกับภาพที่เรากำลังเล่นอยู่ก็ว่าได้ ลองปรับกราฟิกเป็น smooth แล้วก็ frame rate เป็น medium ดู เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับเวลาเราหมุนมุมมองไปไปมาๆเนี่ยภาพมันลื่นไหลลื่นตามากขึ้นนะครับคุณผู้ชม เราลองเปลี่ยนการตั้งค่ากลางอากาศกันอีกทีหนึ่งนะครับ เลือกเป็นโหมดสมดุลนะครับแล้วก็ frame rate ต่ำดู มันจะเกิดอาการกระตุกกระตุกอยู่บ้างนะครับ ซึ่งในการตั้งค่าอันนี้เองเนี่ยอาจจะไม่ค่อย work นะ ผมรู้สึกว่าเครื่องมันแทบจะไม่ไหวแล้วในบางกรณีนะครับ นี่ขนาดเราแค่โดดร่มเองนะ texture เริ่มมองเห็นแล้วนะครับ ที่เป็นพื้นหญ้าด้านล่าง โอ้เรียกได้ว่าเล่นยากมากๆเลยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งเกม เราลองเร่ง FPS เป็น medium ดูนะครับเผื่อมันจะดีขึ้นไง อ่ะลองวิ่งลองหมุนมุมมองดูนะครับ อัตราการกระตุกของภาพเนี่ย ผมว่าการปรับการตั้งค่าที่ดีที่สุดเนี่ยระดับต่ำสุดนะครับ frame rate เป็น medium เนี่ยพอเล่นได้นั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของ gyroscope นะครับ มือถือรุ่นนี้เองเนี่ยไม่รองรับการเปิดฟีเจอร์นี้นะครับ เท่ากับว่าหากอยากจะเล่นเกมแล้วแบบเอียงเครื่องเพื่อที่จะยิงนั้นไม่สามารถทำได้นั่นเองนะครับ โอเค ไปต่อกันที่เกมถัดไปกันดีกว่าครับเกมต่อไปที่เราจะมาเล่นนะครับ นั่นก็คือ ROV นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เองเนี่ยกราฟิกมันค่อนข้างจะชิลกว่าเยอะถ้าเทียบกับ PUBG นะครับ มาดูการตั้งค่าของเกมนี้กันก่อนนะครับ ว่าเราสามารถจะปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราตั้งเป็นภาพ HD สูงมากนะครับ แล้วก็การแสดงผลเนี่ยเราก็ตั้งเป็นแบบสูงมากเช่นเดียวกัน การตอบสนองของตัวเกมนะครับในกรณีที่มีการโหลดตัวละครหรือว่าโหลดฉากเปลี่ยนฉากอะไรประมาณนี้เนี่ยมันไม่ค่อยจะรวดเร็วฉับไวสักเท่าไหร่อาจจะมีอาการกระตุกของกราฟิกอยู่บ้างเข้าเกมกันดีกว่าครับว่าในขณะเล่นจะเจอปัญหาหรือว่าจะเจอข้อดีอะไรบ้าง โอ้โห เข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับโหลดหนักมากโหลดหนักมาก ซึ่งณขณะนี้เองนะครับที่หน้าจอของเรามีการแสดงผลในส่วนของ frame rate อยู่ที่ 30 เฟรมค่อนข้างจะนิ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาลองดูว่าเมื่อมีการต่อสู้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะ drop ลงมาหรือเปล่า frame rate ตกลงมาเหลือประมาณ 28-29 นะครับในกรณีที่เรากำลังบวกกับศัตรูเมื่อสักครู่นี้เอาเป็นว่าเล่นได้แต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีคนเล่นนะครับขอบวกกับศัตรูแป๊บหนึ่ง เอาเป็นว่าเราเนี่ย เบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนสำหรับราคาเท่านี้เอาไปเล่นเป็นเครื่องสำรองในกรณีที่เครื่องหลักแบตหมดก็ได้นะครับหรือว่าอยากจะเป็นเครื่องที่เอาไว้เล่นที่โรงเรียนแบบไม่ต้องกลัวหายเลยประมาณนี้หรือว่าจะเอาไปเป็นแบบมือถือสำหรับใช้ในการนำทาง GPS อะไรก็ว่ากันปงว่ากันไปนะมันได้หมดอะแล้วแต่เราจะแบบดีไซน์การใช้งานออกมาสำหรับเกม ROV นะครับทิ้งท้ายประมาณนี้ผมเห็นว่าเฟรมมันนิ่งและประมาณ 29 ยาวๆเนี่ยผมคิดว่าเราไปต่อกันที่เกมถัดไปกันเลยดีกว่าเกมนี้เนี่ยเหมือนว่ามันจะไม่มีการปรับในเรื่องของกราฟิกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเล่นยังไงกับมือถือรุ่นไหนเองเนี่ยมันก็จะเป็นการตั้งค่าเดียวกันหมดเนาะเราลองเดินสำรวจ map แบบมั่วๆกันเลยดีกว่านะโดยที่เราไม่ได้สนใจในส่วนของภารกิจโอ้เดี๋ยวนะโดดท่อไปเนี่ยใครชอบเกมนี้ใครได้เล่นเกมนี้อยู่แล้วนะครับรุ่นนี้เอาไปเลยชิลๆสบายๆเฮ้ยไอตัวแดงนี่มันน่าสงสัยปิดประตูซะด้วย ปิดแล้วเปิดเองด้วยปะเนี่ยน่าสงสัยนะเราเนี่ยไอตัวแดงๆเนี่ย เอาสักทีดิออกกล้องไปเลยเนี่ยเชือด ปัดโทคนอื่นตายสำหรับผมรู้สึกว่าเกมนี้ไม่ต้องเทสอะไรเยอะครับเห็นได้ด้วยตาเนื้ออยู่แล้วเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องอื่นกันเลยดีกว่า
เรื่องลำโพงคือถ้าใช้ฟังข่าวฟังอะไรที่แบบไม่เน้นคุณภาพเสียงแบบเน้นคอนเทนต์อย่างเดียวผมว่าได้นะมีความดังพอควรเลยดังมากๆมีเนื้อเสียงมีเสียงแหลมมีเสียงต่ำแต่มันจะไม่มี dynamic ครับเบสมันก็จะแบบออกมาเป็นป๊อกๆ
Blackpink in your area.
การกดปุ่มยิง การกดปุ่มคันเร่งหรือเบรกอะไรเงี้ย ภาพกับเสียงมันตรงกันมากๆเลยนะครับ
ตัวเครื่องเนี้ยมันแถมฟิล์มกับเคสมาให้ในกล่องเลย เคสจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เหลืองแน่ๆครับ แต่ก็ต้องใช้เพราะว่าราคา 2,999 บาท 3 สี เทา เขียว มิ้นท์ แล้วก็สีน้ำเงิน ซื้อช่วงเปิดตัวเนี่ยอาจจะมีของแถมอะไรให้อีก แล้วในกล่องเนี่ยมีทั้งฟิล์ม มีทั้งเคส เราไม่ต้องไปนั่งหาเคสเพราะว่าเครื่องมันหายาก มันแถมมาให้สำหรับวันนี้ผมแบงค์ขอลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ